สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับ Easy Life My Way พร้อมกับขนมเค้กช็อกโกแลต หน้าตาน่ากินแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กาแฟร้อนหอมๆหนึ่งแก้วนะคะทุกคน ขนมเค้กก็น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน เค้กช็อกโกแลตนะคะ วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ชวนมากินกาแฟกับขนมเค้กค่ะ เอาช้อนตักไปนี่ก็เนื้อนุ่มมากเลยค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะทุกคน คำแรกก็อร่อยมากเลย เพราะว่าไม่ค่อยหวานนะคะ เนื้อเค้กก็นุ่มมากเลยค่ะ หน้าช็อกโกแลตก็นุ่มนะคะ ไม่หวานเหมือนกันค่ะทุกคน อันนี้ก็จะมีช็อกโกแลตนะคะ ชิ้นช็อกโกแลตมาให้แบบนี้นะคะ ชอบที่สุดคือช็อกโกแลตนะคะ เป็นคนชอบกินช็อกโกแลตมาก นี่ลูกเชอร์รี่น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน เราจะชอบกินมากๆเลยนะคะ ช็อกโกแลต ไม่ว่าเค้กหรือไอศกรีม อร่อยอร่อยชอบมากเลยค่ะ ก็กินไม่หยุดเลยนะคะทุกคน กินกับกาแฟเข้ากันมากเลยค่ะ ก็กาแฟกับขนมเค้กช็อกโกแลตนี่ก็ชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วค่ะทุกคน กาแฟก็แก้วใหญ่เลยนะคะ กาแฟหนึ่งแก้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อน ส่งกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ